ตู้นี้ก็ผ่านไป ตู้นี้ตู้ rerun ก็ผ่านไป ตู้นี้ไม่เข้าด้วยซ้ำก็ผ่านไป จนมาถึงตู้ที่แล้วอย่างของน้องชิโรโกะชุดว่ายน้ำกันแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตึงมากๆในส่วนของความสามารถรวมไปถึงผมก็สุ่มมาแล้วเช่นกันแต่ว่าดวงมันยังไม่ถึงคาดนะก็เลยสุ่มแป๊บเดียวผมก็ได้น้องเขาเลย แต่ว่าน้องเขาจะน่าสุ่มเท่ากับคนที่กำลังเข้ามาในอนาคตได้หรือเปล่าแก๊ง limited ทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกัน ซึ่งผมขอ spoil ไว้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเก่งมากเก่งระดับ meta เลยนะครับโดยมาเริ่มที่น้องชิโรโกะกันก่อน แต่ผมไม่รู้นะว่าวันที่ลงคลิปเนี่ยน้องเขาจะยังอยู่ในตู้หรือว่าไปแล้ว แต่เพื่อการเปรียบเทียบกับตู้ล่าสุดผมขอพูดถึงน้องเขาหน่อยละกัน skill กดใช้ค่า cost 3จะทำการลดเกราะของศัตรูลง 1 ตัว 34.2%เป็นเวลา 30 วินาที หลังจากนั้นจะทำ damage 1,117%ใส่ศัตรู Normal Skill เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มค่า Crit Rate ให้กับทุกคนในทีมยกเว้นตัวเอง 21.9%เป็นเวลา 1 นาทีหรือ 60 วินาที รวมไปถึงจะลดค่า cost ของ skill กดใช้ลง 1 โดยสามารถใช้ได้เพียง 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้เท่านั้น Passive Skill เพิ่มค่า Attack 26.6%และสุดท้าย Sub Skill เพิ่มการฟื้นฟูค่า cost ให้กับฝั่งพันธมิตร 20.2%ซึ่ง skill โดยรวมของน้องเขาทำให้เขาเป็น Special ที่ติด meta ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก โดยเฉพาะในโหมดของ Arena เพราะใน Arena เนี่ย normal skill ของน้องเขาจะได้เห็นผลอย่างดีเลยแหละ ส่วนการนำมาเป็น Special ช่วยตีบอสเนี่ยก็เรียกว่าใช้ได้ แต่ว่าด้วยความที่ meta ทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างแกร่งอยู่แล้วนะครับทำให้น้องเขาอาจจะเหมาะกับการใช้เป็นทีม2ซะมากกว่า เนื่องจาก skill ของน้องเขาสามารถลดเกราะศัตรูได้ ซึ่งก็รวมถึงบอสด้วย และทีมเราก็จะได้ประโยชน์ในส่วนของการลดเกราะนี้ไปด้วยนะครับ และ sub skill ของน้องเขาก็ทำให้เราสามารถ re cost หรือ re mana ได้เร็วมากขึ้น ซึ่งก็ไม่ต้องพูดอะไรมากทุกคนน่าจะรู้ถึงประโยชน์ของมันอย่างดีอยู่แล้วนะครับ และหากมองในประโยชน์ของการลดเกราะนะครับ น้องเขาจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ 3 ดาวเลย ไม่จำเป็นต้องปลดดาวเยอะมากกว่านั้นถ้าไม่ต้องการ damage เพิ่มเติม แต่ถ้าจะเล่น arena ก็อัพไปเถอะ แต่ก็ใช่ว่าน้องเขาจะใช้ได้กับศัตรูทุกตัวนะ เนื่องจากบางตัวก็ไม่ได้มีเกราะอะไรให้ลดเยอะมากบวกความที่น้องเขาก็ไม่ได้เป็นตัวละคร limited ด้วยดังนั้นเอาไป A tier อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะ ไม่ได้อวยจริงๆ ถ้าจะให้อวยเนี่ยผมให้ S หรือ SS เลยถ้ามี SS นะ แล้วก็เมื่อกี้เป็น tier list ความน่าสุ่มเฉยๆนะจ๊ะ คนต่อมากับ limited คนแรกของวันนี้ก็คือน้องอุยชุดว่ายน้ำนั่นเอง ซึ่งผมเชื่อแล้วว่าต้องมีคนรอสุ่มแน่นอน สุดอวยสุดตึงของหลายๆคนแถมเป็น limited ด้วยนะครับ ซึ่งน้องเขามาพร้อมกับเกราะสีม่วงรวมไปถึง skill ที่อาจจะเข้าใจยากนิดนึง ดังนั้นผมขอเริ่มอธิบายที่ sub skill ก่อนเลยแล้วกัน sub skill ของน้องเขาจะทำให้เมื่อฝั่งพันธมิตรของเราเนี่ยใช้ skill กดใช้ครบ 2 ครั้ง ตัวน้องเขาเองจะได้รับ Attack เพิ่มขึ้น 43.1%เป็นเวลา 30 วินาที รวมไปถึงยังได้รับ 1 เบาะแสหรือ 1 clue ซึ่งไอ้เบาะแสเนี่ยก็ให้เก็บเอาไว้ในใจนะครับ skill กดใช้ค่า cost 4จะดึงเพื่อนร่วมทีม 4 คนที่อยู่ในรัศมีวงกลมนะครับมายังตำแหน่งของน้องอุย หลังจากนั้นจะเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตีสีเหลือง 70.1%เป็นเวลา 45 วินาที Normal Skill จะเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตีสีเหลืองอีก 28.9%ให้กับพันธมิตรที่เป็น Striker หรือว่านักเรียนที่อยู่บนสนามนั่นเอง 30 วินาที โดย skill จะทำงานหลังจากที่ได้รับเบาะแสครบ 3 หรือว่าได้ 3 clues นั่นเอง โดยหลังจากที่ครบ 3 แล้วก็จะ reset clue ให้กลับมาเป็น 0 และใช้งาน skill นี้ทันที Passive Skill เพิ่มค่า Attack ให้น้อง 26.6% ซึ่งจากทั้งหมดที่ฟังมาก็ทำให้น้องเขาเป็นตัวละครที่ต้องสุ่มอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เนื่องจากการ buff ประสิทธิภาพการโจมตีเนี่ยมีเพียงแค่ธาตุละคนเท่านั้นตอนนี้สีแดงสีฟ้าและตอนนี้ก็มีสีเหลืองของน้องอุย แถมเป็นตัวละคร limited ด้วย โดยสรุปแล้วจะทำให้น้องเขาสามารถนำทีมสีเหลืองของเราไปตีบอสได้ดียิ่งขึ้นแรงมากขึ้นแน่นอน โหดขนาดนี้น่าสุ่มขนาดนี้ก็ S tier ไปเลยจ้า และต่อขบวนมาด้วยนักเรียนของ Trinity อีกหนึ่งคนอย่างน้องฮินาตะชุดว่ายน้ำนั่นเอง สกิลกดใช้ค่าคอร์ส6จะทำ damage 911%ของค่า Attack ใส่ศัตรูที่อยู่ใน area ทรงกลม และที่สำคัญคือการโจมตีนี้จะเมินเฉยเกราะของศัตรูเป็นจำนวน 80%ก็คือการโจมตีแบบที่ไม่สนเกราะของศัตรูแล้วก็เหลือเพียงแค่ 20%ให้มันกันนะ Normal Skill ทุกๆ 40 วิจะทำการปาลูกบอลน้ำใส่ศัตรู 1 ตัวทำ damage 164%ของค่า Attack ลูกบอลน้ำนั้นจะสามารถชิ่งแล้วก็ทำ damage ได้เพิ่มอีกสูงสุดถึง 6 ครั้งใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง โดยจะทำ damage เท่ากันกับครั้งแรก และเช่นกันคือการโจมตีนี้จะเมินเฉยเกราะ 80% ของศัตรู Passive Skill เพิ่มค่า Attack ให้น้องเขา 26.6% และสุดท้าย Sub Skill เพิ่มค่า Attack ให้กับฝั่งพันธมิตร 17.3% โดยรวมผมว่าน้องเขาก็เป็นตัวละครที่ดีนะ แต่ว่าเสียดายที่มาพร้อมกับน้องอุย ก็ทำให้น้องเขาดูมีราศีที่ drop ลงมันและด้วยความที่น้องเขาเป็นตัว damage นะครับ ก็ทำให้สำหรับคนที่ยังไม่มีตัวตีสีแดงดีๆเนี่ย ก็สามารถสุ่มน้องเขาไปใช้ได้เช่นกัน แต่ถ้ามีแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นก็เอาไปเลย A tier แต่ให้อยู่หน้าชิโรโกะนะ เนื่องจากว่าน้องเขาเป็น Limited เนาะ และคนสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นนักเรียนจาก Trinity เหมือนกัน แล้วก็มาจากอีเวนต์ชุดว่ายน้ำเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับน้อง2คนก่อนหน้านี้ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าน้องเขาน่าจะแหวกแนวที่สุดในวันนี้แล้ว เนื่องจากมาพร้อมกับการโจมตีประเภทสีม่วงนั่นเอง และเหมือนเดิมสกิลของน้องเขาค่อนข้างเข้าใจยากและมี mechanic กับ sub skill ดังนั้น Sub Skill เมื่อฝั่งพันธมิตรใช้สกิลกดใช้ จะทำการชาร์จเกจน้ำหรือ Water Gauge 40% และเมื่อสามารถเก็บ Water Gauge ได้ครบ 100% ก็จะเพิ่มค่า Attack ให้กับน้องเขา 38.3% เป็นเวลา 20 วินาที โดย Water Gauge เนี่ยสามารถเก็บได้สูงสุดถึง 2 ชาร์จ สกิลกดใช้ค่าคอ2ทำ damage 642%ของค่า Attack ใส่ศัตรูในรูปทรงใบพัด และหากว่าเรามี Water Gauge 1 อันหรือมากกว่า หลังจากใช้สกิลนี้เสร็จจะทำการใช้ Water Gauge ลง 1 และจะเก็บสกิลนี้ไว้ใช้งานต่อ และเพื่อที่จะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้น ผมขออธิบายสกิลนี้ต่อนิดนึง ก็คือโดยปกติแล้วขวาล่างของเราจะมีสกิลของน้องเขาคนต่างๆ ที่เอาไว้ใช้งานได้ หลังจากใช้งานเสร็จสกิลของน้องเขาก็จะหายไป และสกิลของน้องคนอื่นก็จะวนกลับมาแทนที่นั่นเอง แต่หากว่าน้องฮานาโกะของเราเนี่ยมี Water Gauge หลังจากใช้สกิลเสร็จแล้วสกิลของน้องเขาก็จะไม่หายไปไหน และพร้อมให้เราสามารถใช้สกิลของน้องเขาต่อได้ทันที แต่ต้องรอน้องเขาฉีดน้ำให้เสร็จก่อนนะ ถึงใช้ต่อครั้งที่ 2 ได้ Normal Skill ทุกๆ 30 วิจะทำ damage 225%ของค่า Attack ใส่ศัตรูที่อยู่ใน Area ทรงกลม และจะทำการลดเกราะของศัตรูลง 20.7%เป็นเวลา 20 วินาที Passive Skill เพิ่มค่า Attack แล้วก็ Crit Damage ให้กับน้องเขา 6.2% เนี่ยถ้าผมไม่เข้าใจผิดน้องเขาจะเป็นตัวละครตัวแรกที่ทำ damage สีม่วงได้ นั่นหมายความว่าในอนาคตจะมีศัตรูที่แพ้ทางธาตุสีม่วงมาให้เราตบเล่นแน่นอน และเช่นเดียวกับน้องฮินาตะและน้องอุย น้องเขาเองก็เป็นตัวละคร limited เช่นกัน แต่ว่าน้องเขาจะมาหลังจากตู้ของ 2 คนก่อนหน้านี้ และหากอ้างอิงจากเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยน้องเขาก็จะมาพร้อมกับอีเวนท์ที่เพิ่ม rate up ให้ตัวละคร 3 ดาว ยกเว้นตัวน้องเขาเองนะ เป็นจำนวน 6%ด้วยกัน และในตู้นี้ก็ยังสามารถเปิดหาเจอน้องวากาโมะรวมถึงน้องโฮชิโนะชุดว่ายน้ำซึ่งน้องโฮชิโนะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัว bug ตัวตึงเช่นกันทำให้ตู้นี้เป็นตู้ที่น่าสุ่มอย่างมากยังไงก็ S tier ไปเลยจ้ะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ผมในช่วงที่เรียกว่าสัปดาห์นรกมากนะครับ มีทั้งโปรเจกต์ มีทั้งงานนู่นงานนี่ ดังนั้นอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนัก คิดว่าเดี๋ยวอาจจะลงสุ่มน้องอุย แต่ว่าเดี๋ยวต้องหลังจากคลิปนี้ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งไปคอนเสิร์ตมาด้วย ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะ <laughs> คือตอนจองผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาชนกับสัปดาห์ที่แบบว่านรกแตกมาก แต่ว่าไงซะก็เพลาๆลงมาได้นิดนึงแหละ ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว See ya จ้า